เรียนโททำไมต้องไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ พี่หนึ่งปีมันเร็วไปไหมอะมันได้เลยหรือเปล่า สวัสดีค่ะ Welcome to Looknum Khwanjira Channel นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลย มีโอกาสในการทำงานของทางด้านพิธีกรสื่ออะไรเงี้ยมา ก็คือ มี งานเข้ามาอย่างหลากหลายมากๆเลย ก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้แบบแบ่งปัน พูดคุยเนาะในช่วงต่างๆ ซึ่งคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนะคะก็จะอาจจะมีtopic ที่มีความแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งคลิปแรกในวันนี้ก็จะมานะวิชาการนิดนึง ก็ไม่วิชาการจ๋ามาก แต่ว่าอยากมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ลูกน้ำก็เพิ่งจบปริญญาโทค่ะ จากประเทศอังกฤษ สาขา Entrepreneurship Leadership Program หนึ่งปีนานไหมทุกคน ดูเหมือนจะว่าบางเร็วก็เร็วเนาะจะว่าช้าก็ช้า แต่ว่าในการเรียนของที่อังกฤษเนี่ยหนึ่งปี เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม เทอม ซึ่ง สาม เทอมเนี่ยจะเริ่มเรียนประมาณ กันยายน แล้วก็จะไปจบอีกทีก็ประมาณกันยายนปีต่อไป แต่ว่า สาม เทอมที่ประกอบมาเนี่ย แทบจะไม่มีหยุดเลย นั่นคือประเด็น หลายคนจะบอกเฮ้ยไปเรียนที่อังกฤษชิลๆหนึ่งปีไม่ชิลนะจ๊ะ หน่วยกิตเท่าประเทศอื่นนะคะ เรียนรู้เนื้อหาเหมือนกันเป๊ะ แต่อยู่ในหนึ่งปี ก็อาจจะบอกนิดนึงว่า อย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยชิล เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ว่าเทอมแรกเรียนอะเป็นยังไง ก็จริงๆบอกก่อนว่าตอนเราไป high school ไป high school ที่อเมริกาเนาะแล้วคนส่วนใหญ่ไปที่อเมริกากัน แต่พอไปเรียนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามีความแตกต่างมากอย่างแรกก็คือเราต้องปรับตัวทางด้านของอากาศ เฮ้ย อะไรคืออากาศ อากาศที่อังกฤษอยู่แบบ วันหนึ่งสามฤดู แดดออกสักพักอุ้ยหนาวสักพักฝนปรอยๆ ซึ่งไม่รู้ว่าดิฉันจะต้องใส่กางเกงขาสั้น ใส่กระโปรง หรือว่าพกร่มไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องดู forecast weather forecast ดีๆ ว่าแต่ละวันอุณหภูมิเป็นยังไงบ้าง ส่วนเรื่องการเรียนอย่างแรกเทอมแรกเนี่ยอาจจะ ปรับตัวนิดนึง แต่ว่าใครที่บอกว่าอยากมีการปรับตัวก่อนแนะนำว่าให้เรียน pre-sectional pre-sectional ก็คือเป็นการเรียนภาษาอังกฤษ ถ้าบางคน ไอ ไอ เอล ใครยังไม่ถึงตามเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยกำหนด ก็สามารถเรียน pre-sectional ก่อนได้ แต่ว่าเรื่อง pre-sectional เดี๋ยวลูกน้ำขอยกไปใน อี พี ต่อๆไปเนาะเดี๋ยวจะมาคุยโฟกัสจริงๆเลยว่า pre-sectional เรียนอะไร และสิ่งได้เปรียบของการเรียน pre-sectional คืออะไร บอกก่อนว่าอันนี้คือทีเด็ดจริงๆ ซึ่ง เพื่อนๆหลายคนถามมาว่า pre-sectional ก็คือ ไอ ไอ เอล หรอคุณ ไม่ใช่ เออ มันคืออะไรเดี๋ยวต้องรอติดตามใน อี พี ต่อๆไปเนาะ ก็พอเราไปเรียนนะคะ ก็มีการปรับตัวส่วนหนึ่งแต่ระบบการเรียนที่อังกฤษ สิ่งหนึ่งที่เราเซอร์ไพรส์มากคือการเขียน paper ของเขา การเขียนงานตอบ การสอบ examination ไม่ค่อยเหมือนที่อื่น ถามว่าทำไมแปลกยังไง บางคนจะบอกว่า เฮ้ยมีเพื่อนแบบว่าเราอะจากประสบการณ์มีเพื่อนอเมริกันที่ไปเรียนที่อังกฤษแต่หลายคนจะบอกว่าก็เขาเป็นฝรั่งไงเขาได้คะแนนเยอะเขาเขียนภาษาอังกฤษได้แต่ you มันไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษ มันคือเขาเรียกว่าเหมือนตรรกะในการตอบคำถามอะในแต่ละ culture อะก็อาจจะมีความแตกตอบแตกต่างกันไปนะคะ เช่นอย่างแรกที่รู้สึกปรับตัวมากเลยในการเรียนที่เรียนที่ประเทศอังกฤษเทอมแรกก็คือ สมมติว่าคำถามที่เขาถามว่า business คืออะไรสมมติสมมตินะเราก็ตอบว่า business คืออะไรถูกไหมจบ done ได้คะแนนจ้าได้สิบเต็มสิบแต่ที่อังกฤษไม่ใช้จ้าซึ่งอันนี้สำคัญมากเป็น trick ก็คือ คุณต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเรียนมา ไม่ว่าคุณจะเรียน class marketing เรียน class customer behavior อะไรก็ช่างคุณก็ต้องสามารถนำมาประยุกต์ใช้เขาเห็นว่าคุณมีความรู้จริง ๆ ซึ่ง trick นี้สำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่ business สำคัญต่อทุกสาขาวิชาที่จะต้องไปเรียนโทที่ประเทศอังกฤษนะคะ ไม่ว่าใช่ไม่ใช่แค่เรียนโทอาจจะเรียน high school เรียนปริญญาตรี เรียนเอกด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้ เทอมต่อไปเทอมสอง ลูกน้ำใน entrepreneurship เทอมสองเนี่ย เราก็จะเริ่มทำ consultancy project แต่ความเจ๋งเออบอกก่อนความเจ๋งของ Henley Business School นะคะ หรือว่าที่ school อื่นเหมือนกันก็เป็นนะ ไม่ใช่ที่ Henley อย่างเดียวคือ เขาจะให้เราฝึกฝนทำ consultancy project กับ small business จริง ๆ นะคะ เพราะ entrepreneurship เนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้การทำธุรกิจนะเนาะ โดยเฉพาะกับ small business เราก็ได้ไปเป็น consultancy project นะคะ ที่ในลอนดอนในประเทศด้วย แล้วก็มีไปที่โปแลนด์เราได้ไปทำจริงๆ เราได้ไป work hard กับเด็กที่รอสลาฟเมืองรอสลาฟที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ได้เห็นนะคะว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจเนี่ย ต้องบอกนิดนึงว่ามันไม่ได้สำคัญแค่ว่าเราอยากทำอะไรอะไรได้เงินหนึ่งโมเดลของธุรกิจไม่ไม่สามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกที่ทุกอณูขุมขนในโลกนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ได้เรียนรู้เห็นความแตกต่าง เราก็ได้เห็นว่าคนยุโรปนะเขาจะโฟกัสไปที่ green จริง ๆ เขาโฟกัสไปที่อะไรที่บอกว่าใช้จักรยานในการส่งของอะไรเงี้ย ซึ่งในเมืองไทยอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่านี่ด้วยสภาพอากาศและพื้นที่อะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็สุดท้ายอ่ะเทอมสุดท้ายของลูกน้ำก็คือเราได้ทำ consultancy project เองจริง ๆ ของลูกน้ำเนี่ยได้ทำเป็น social entrepreneurship ก็คือ social entrepreneurship ของลูกน้ำคือคนที่เป็นเจ้าของคนธุรกิจเนี่ยหรือว่า entrepreneur เนี่ยเขาต้องการที่จะทำเหมือน volunteer คล้ายๆเป็นแบบ mapping ที่เอธิโอเปีย เพราะฉะนั้นเราก็จะไปช่วยระดมความคิดช่วยเขาพัฒนาแอปพลิเคชันที่เขามีอยู่ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ หรือไปดูซิว่าการทำธุรกิจจริงๆเขามี pain customer มี pain ไหม แล้วเกณฑ์ creator ที่เขาที่เราจะให้เนี่ยคืออะไร จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคอร์สนะที่เรารู้สึกประทับใจมาก เป็นการเรียนปริญญาโทที่ไม่ได้เรียนแค่เนื้อหาจริง ๆ หลายๆคนจะบอกว่า เอ๊ะหนึ่งปีที่ประเทศอังกฤษเรียนแค่เนื้อหาจบเปล่าหนัก theory no จะ no นะแต่ประสบการณ์คือเราได้ฝึกฝนจริงๆด้วย แต่ว่าอาจจะ เป็นการแบ่งเวลา ซึ่งการเรียนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยหนึ่งปีไม่ได้บอกว่าหน่วยกิตน้อยมาก หน่วยกิตเท่ากับประเทศอื่นๆ แต่ต้องอัดให้เรียนภายในหนึ่งปี เพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจอยู่ที่จะไปเรียนที่อังกฤษนะคะ ก็ขอให้เตรียมตัวดีๆ หลายๆคนถามว่า พี่คะถ้าเรียนสามเทอมขนาดนี้ หนูจะทำพาร์ทไทม์ได้หรือเปล่า พาร์ทไทม์ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลย ก็เพื่อนของน้ำหลายๆคนก็ทำพาร์ทไทม์ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยจีนเกาหลี หรือว่า local restaurant นะคะ หรือทำในส่วนอื่นๆเนี่ยก็มีทำอยู่เยอะก็คือต้อง manage เวลาดีๆค่ะ แล้วก็แต่ว่าของลูกน้ำเองจากประสบการณ์ลูกน้ำก็ได้มีโอกาสเนาะสมัครแล้วก็ได้เป็น Student Ambassador ของ Henley Business School หรือว่าเป็นทูตของของอืม Business School ของมหาวิทยาลัยลูกน้ำเอง ก็คือเราจะเป็นผู้ที่ติดต่อประสานงานกับโดยเฉพาะนักศึกษาไทยที่กำลังตัดสินใจกำลังตัดสินใจจะไปเรียนที่ Henley Business School ในปีการศึกษาต่อไป ซึ่งสิ่งที่เจ๋งสุดก็คือ เราได้มีการพูดคุยแล้วก็ไม่ว่าทุกครั้งที่ลูกน้ำโทรก็คือเราต้องเป็นวิธีการโทรไปอะค่ะ โทรกลับมาที่ประเทศไทยมอยได้ทุกสิ่ง ถามได้ทุกอย่างว่าเอ๊ะเตรียมตัวยังไงจะต้อง ไปเรียนยังไงคะพี่อากาศหนาวไหมช้อปปิ้งยังไงอะไรเงี้ยสามารถปรึกษาได้ทุกสิ่ง ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนอย่างหนึ่งที่พิเศษอีกก็คือ การเป็น Student Ambassador ที่ประเทศอังกฤษได้เงินนะจ๊ะอ๋อมันเหมือนกับเราทำงานพาร์ทไทม์ทำกิจกรรมไปด้วย เพราะฉะนั้น ถือได้ว่าก็เหมือนเป็นโชคอะที่เป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมและแอบได้เงินด้วยจ้า ถามว่าพอเก็บเงินเสร็จอะไรคือเป้าหมายนอกจากการเรียน ก็คือการแอบไปเที่ยวยุโรป หลายๆคนจะบอกหุยพี่ยุโรปแพงมากจะไปยังไง no no นะคะถ้า ลูกน้ำอยู่ที่ Henley Business School หรืออยู่ที่เมืองเรดดิ้งเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ นาทีเข้าไปในตัวลอนดอน ซึ่งถือว่าเหมือน คล้ายๆกับโซน หก ของลอนดอนเลยอะซึ่งใกล้มากๆ แล้วก็จะมีแบบ อยู่ต้องแบบ track ดูดีๆอะ search ดูดีๆว่ามันจะมีช่วงโปรโมชั่นช่วงไหน อันนี้คือเป็น trick สำคัญเนาะที่หาก็คือ มันจะมีบางช่วงที่บอกว่า ยี่สิบเก้า ปอนด์เดินทางจากลอนดอน ไปปารีส คุณคะดิสนีย์แลนด์ ยี่สิบเก้า ปอนด์ถูกไหม ถูกเวอร์จริง ยี่สิบเก้า ปอนด์ก็ประมาณ ประมาณ เก้าร้อยพันหนึ่งอ่ะ ประมาณอ่ะอ่ะประมาณพันหนึ่งแล้วกัน ไปเที่ยวฝรั่งเศสไปกลับก็ สองพัน สามพัน ณถึงณจุดๆนั้นแล้วอ่ะ แล้วก็ตั้งใจทำงานค่ะ เป็นนักศึกษาที่ดี แล้วก็เก็บตังค์ไปเที่ยวนะคะ ซึ่งบอกก่อนว่ามันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราได้ไปเที่ยว ทุกคนอาจจะแบบว่า เฮ้ยสามเทอมพี่แบ่งยังไง บอกก่อนเลยว่าต้อง plan ดีๆจริงๆ เพราะว่าในสามเทอมเนี้ยคุณจะมีเวลาว่างแค่ไม่กี่ week ในช่วงปิดเทอมหรือในช่วงที่คุณจะต้องอ่านหนังสือสอบ คุณจะต้อง plan ดีๆ คลิปต่อๆไปคุณจะได้เห็น plan มากยิ่งขึ้นเนาะวันนี้ก็จะแบบว่ามา summarize นิดนึงเพราะเป็นวิดีโอแรกที่อยากแบบเหมือนอัดอั้นมากอยากเล่าอยากเล่าให้ฟังเออก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก การเที่ยวของเราเนี่ยก็จะเป็นการเที่ยวแบบเที่ยวกับเพื่อนใช้เวลาในปริญญาโท แต่จะบอกว่าการเรียนสามเทอมเนี้ยหนัก แต่คุณจะต้อง manage คำว่าหนักในที่นี้คือ ตั้งใจ อืม และสิ่งที่สำคัญคืออย่างน้อยๆอ่ะ ตอนนั้นที่ลูกน้ำเหมือนภาวนา ใช้คำว่าภาวนาได้ไหมอ่ะ เหมือนตั้งใจกัน <laughs> ว่าการเรียนรอบนี้เราอยากได้อะไรหนึ่งจะต้องได้ distinct หรือ merit สองจะต้องได้เที่ยว และสามจะต้องได้ทำกิจกรรม เพราะเป็นเด็กกิจกรรมจริงๆ ถ้าใครรู้จักเรานะ จะรู้ว่าตั้งแต่มหาวิทยาลัยแล้ว มันคือความจริงเนาะ การเรียนมันเป็นงานพาร์ทไทม์ที่เรารู้ว่าจันทร์ถึงศุกร์เราจะต้องเรียน ต้องเรียนเวลาไหนเมื่อไหร่ และเวลาที่เหลือ เราเวลาไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ ไม่ว่าจะกิจกรรมในมหาวิทยาลัยนอกมหาวิทยาลัยทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ซึ่งสิ่งที่ได้รับคืออะไรหนึ่งเพื่อนสองและอื่นๆเนาะวิดีโอคลิปนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่รวบรัดตัดตอนนิดนึง แต่ว่าก็เป็นการ introduce คร่าวๆ ให้ทุกคนได้รู้ว่าการเรียนหนึ่งปีที่ประเทศอังกฤษสามเทอมเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ ก็ถ้ามีอะไรนะคะสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมได้ว่าเอยอยากให้mention เรื่องไหนเป็นพิเศษอยากให้ลูกน้ำได้มาเมาท์มอยพูดถึงเรื่องอะไร ส่วนวันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า หนึ่ง ปีในประเทศอังกฤษก็ happy enjoy life นะคะแล้วก็ต้องใช้ชีวิตทุกวินาทีให้มีความสุขที่สุด แล้วก็สำหรับใครที่อยากไปเรียนประเทศอังกฤษก็อย่าลืม รอติดตาม อี พี ต่อต่อไป เพราะเราจะมีการตัดย่อยๆๆ section เพื่อให้ทุกคนได้เห็นประสบการณ์จริงๆ ตั้งแต่ pre section ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การสมัครเข้าเรียน การได้ offer ภาษาอังกฤษสอบ ไอเอลท์ เตรียมตัวยังไง หรือว่าเราจะเรียน pre-sessional หรือไม่นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่จะเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษค่ะ